สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะเป็นการแนะนำการใช้ยาแพ็กโลวิดครับ ยาแพ็กโลวิดเป็นยาต้านไวรัสสำหรับรักษาการติดเชื้อโควิด-19 ในผู้ป่วยอายุ 18 ปีขึ้นไป ที่มีอาการเล็กน้อยถึงปานกลาง และมีความเสี่ยงสูงต่อการลุกลามไปเป็นโรคโควิด-19 ที่มีอาการรุนแรง ยาแพ็กโลวิดประกอบด้วยยาเม็ดเนอร์มาเทรลเวียร์และยาเม็ดริโทนาเวียร์บรรจุอยู่ในแผงเดียวกัน บรรจุภัณฑ์ถูกออกแบบโดยแบ่งเป็นสองฝั่ง ได้แก่ สีเหลือง และสีฟ้า แต่ละฝั่งประกอบด้วยยา 3 เม็ด ได้แก่ ยาเนอร์มาเทรลเวียร์ขนาด 150 มิลลิกรัม จำนวน 2 เม็ด และยาริโทนาเวียร์ขนาด 100 มิลลิกรัม จำนวน 1 เม็ด สีของบรรจุภัณฑ์แต่ละฝั่งที่แตกต่างกัน บ่งบอกถึงช่วงเวลาในการรับประทานยา โดยสีเหลืองแสดงถึงตอนเช้า และสีฟ้าแสดงถึงตอนเย็น การใช้ยาแพ็กโลวิด ท่านต้องรับประทานยาวันละ 2 ครั้ง โดยรับประทานยาในแผงฝั่งสีเหลืองทั้ง 3 เม็ดหลังอาหารเช้า และรับประทานยาในแผงฝั่งสีฟ้าทั้ง 3 เม็ดหลังอาหารเย็น รับประทานติดต่อกันเป็นเวลา 5 วัน และไม่ควรรับประทานนานเกินกว่านั้น อาการข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้น แต่พบได้น้อย ยาแพ็กโลวิดอาจทำให้เกิดอาการข้างเคียงทางระบบทางเดินอาหาร เช่น คลื่นไส้ อาเจียน หรือท้องเสีย ท่านสามารถแจ้งแพทย์เพื่อรักษาตามอาการได้ครับ ข้อควรปฏิบัติสำหรับการใช้ยาแพ็กโลวิด ขอให้ท่านใช้ยานี้ตามฉลากยา และรับประทานยาให้ครบขนาดตามระยะเวลาที่กำหนด ติดต่อกันจนยาหมด ไม่ควรแบ่งปันยานี้ให้กับผู้อื่น เพราะจะทำให้ท่านได้รับยาไม่ครบตามขนาดยา และอาจเป็นอันตรายต่อผู้อื่นได้ บุคคลที่ไม่ควรรับประทานยานี้ได้แก่ ผู้ที่ตั้งครรภ์ ผู้ที่ให้นมบุตร เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ที่เป็นโรคตับและโรคไตแบบรุนแรง ไม่ควรรับประทานยานี้พร้อมกับยาฟ้าทะลายโจร หากมีอาการแพ้ยา ควรแจ้งให้แพทย์ทราบ และไม่ควรหยุดยาเอง ขอบคุณครับ